สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณสิพามาป่นปลากินแซ่บๆครับ ไปตลาดได้ปลาดุกมาสองตัวครับ เสียมาป่นกินข้าวเช้าซุ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ป่นปลาสูตรแบบบ้านๆคือพ่อน้องคุณต้องเป็นปลาดุกครับ ปลาดุกมันจะมันครับ หอมครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึงครับที่พ่อน้องคุณอยากแนะนำเนาะ ไปครับ ไปเริ่มเฮ็ดกับพ่อน้องคุณเลยครับ ขั้นตอนแรกพ่อน้องคุณก็สิต้มน้ำปลาแดกก่อนเนาะครับเนาะ น้ำปลาแดกนี่พ่อน้องคุณแนะนำให้เป็นน้ำปลาแดกที่บ่ทันได้ต้มนะครับปลาแดกบ้านนอกเฮาเนี่ยนะครับปลาแดกดิบนะครับ เพราะว่าปลาแดกตัวนี้มันจะหอมครับ แต่ถ้าบ้านใดบ่มีก็ปลาแดกต้มก็ได้นะครับปลาแดกตลาดครับ ต้มน้ำปลาแดกพ่อน้องคุณก็สิใส่ใบมะกรูดพร้อมครับ แล้วก็ทุบหอมแดงใส่จากสามกีบสี่กีบก็ได้ครับ เพิ่มความหอมให้น้ำปลาแดกดับกลิ่นคาวพร้อมนะครับเนาะ แล้วก็พ่อน้องคุณก็สิมีพริกครับ เพิ่มความเผ็ดให้น้ำแน่จากหน่อยครับพริกแห้งครับ แล้วก็รอให้น้ำร้อนน้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็จะได้เอาปลาลงนะครับเนาะ พอน้ำเดือดได้ก็ปลาลงเลยครับ ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับพี่น้องค่อยเอาปลาลงเดี๋ยวมันสิคาวครับ ปลาดุกพ่อน้องคุณก็ได้มาสองตัวใหญ่ๆครับ ซื้อมาจากตลาดแล้วครับ ช่วงรอต้มปลาสุกนะครับเนาะพ่อน้องคุณก็สิพาไป จี่พริกครับ จี่เครื่องที่สิไปตำป่นครับ พ่อน้องคุณก็สิใส่แค่พริก หอมแดงและกระเทียมนะครับ สูตรโบราณแบบบ้านนอกก็มีแค่นี้นะครับบ่มีอย่างหลายครับ เฮ็ดกินแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ แต่หากแซ่บครับ จี่พริกกระเทียมหอมแดง เสร็จก็ไปเบิ่งหม้อต้มปลาดุกครับ ก็สิสุกพอดีครับพี่น้อง นี่สุกเปื่อยๆครับแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ครับ เอาขึ้นพักให้เย็นครับ ถ้าบ่เย็นเราก็ร้อนมือครับเราจะได้แกะเนื้อเอาแต่เนื้อนะครับเนาะ ไปตำป่นกันครับ เอาขึ้นพักไว้ครับ อืมขนาดน้ำต้ม ปลาก็ยังเข้มข้นแล้วพี่น้อง แซ่บแน่นอนครับ หลังจากรอปลาเย็นเนาะครับ พ่อทุกคนก็สิมานึ่งหมักน้ำครับ นึ่งหมักน้ำไปกินแกมป่นนะครับ ผักพ่อทุกคนก็มีผักกาดหินน้อยครับเอาไปกับครับ ทีเด็ดครับ ขาดบ่ได้ ป่นปลาต้อง ผักกาดหินครับ นี่ครับยอดอ่อนๆครับเบี้ยน้อยๆอยู่ แล้วก็มีสะเดามัดนึงครับ เอามาลองแก้มลองมือครับ พ่อค้าว่าขมคักว่าซั่นครับ อันนี้หมักน้ำพ่อทุกคนก็หยิบมานึ่งใส่หวดเนาะครับเนาะ หลังจากนึ่งบักน้ำใส่หวดไว้แล้ว ก็มาตำป่นกันเลยครับ ปลาเนื้อปลากระเทียมแล้วล่ะครับ พ่อทุกคนก็หยิบมาตำพริกตำกระเทียมตำหอมแดงที่กี้นั่นแหละครับ ตำพอหยาบๆละเอียดได้ก็ดีครับ <laughs> หลังจากตำได้ที่แล้วก็มาแกะเนื้อปลาลงใส่เลยครับ คนๆก็อย่าคีบหลังมันออกนะครับ เพราะว่าคีบหลังปลาตัวใหญ่ก้างมันใหญ่ครับ เอาใส่ไปแล้วกินกินลำบากครับเดี๋ยวมันติดคอนะครับเนาะก้าง ต้องเลือกดีๆครับ เดี๋ยวเป็นก้างกับ เหี่ยวใส่ครับ ถ้าลาบนี่เราก็สามารถสับได้อยู่นะครับลาบเนาะฟักได้อันนี้เราป่นเราก็ เลือกแต่เป็นเนื้อๆครับลงใส่ เพราะว่าป่นเราสิได้แค่ตำเนาะครับเนาะตำป่นครับพี่น้อง <laughs> พอเลือกเนื้อปลาเสร็จแล้วเราก็ตำเลยครับพี่น้อง ตำดีๆครับตำแล้วก็เมืองเลือกก้างออกพร้อมครับ เพราะว่าบางครั้งเขาก็เลือกออกบ่ดีครับตำไปพร้อมเบิ่งพร้อมก็หยิบออกไปพร้อมครับ จะได้กินง่ายกินสะดวกครับสิบ่ติดคอนะครับ ติดมากมันยากครับพี่น้อง ผู้ใดมักละเอียดก็ตำละเอียดครับมักเป็นเนื้อ เป็นชิ้นก็บ่ต้องละเอียดดีก็ได้ครับ นี่พอคุณก็เติมน้ำต้มปลาแล้วครับใส่ครับ ผู้ใดมักแคนแคนก็บ่ต้องใส่หลายครับผู้ใดมักเป็นน้ำก็ตามใจชอบแล้วครับ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นครับ เครื่องปรุงพวกคุณก็ ใส่แค่ผงชูรสครับ ใส่หลายก็นัวหลายคือเก่าแล้วครับ ความเข้มพ่อน้องคุนชิมตั้งแต่เป็นน้ำต้มปลาแดกแล้วนะครับ เพราะว่าซิมให้เข้มพอดีเลยครับ พอมาตำป่นเราก็สิใส่แต่แค่ผงชูรสพอครับพี่น้อง พอชิมรสชาติได้ แซ่บตามที่ต้องการแล้วก็ หอมป้อมใส่แล้วครับ หอมป้อมผักชีเนาะขั้นตอนสุดท้ายครับ ป่นปลาดุกพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้ป่นปลาดุกครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดป่นปลาดุกมากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป่นปลาดุก แบบบ้านๆครับแบบสูตรพ่อน้องคุนครับ มาครับมาแซ่บกับพ่อน้องคุน <laughs> ข้าวเหนียวคือเก่านี่ครับ มาเด้อครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวครับ มากินข้าวซุ่มพ่อน้องคุนครับ <laughs> ผักก็มี ผักกาดหินก็ครับผักกาดมี สะเดาครับผักกระเดาเนาะแล้วก็ไอ้ บักน้ำครับบักน้ำ หนึ่งไปเปื่อยครับหนึ่งแล้วมาแก้มป่นเนาะได้บักน้ำได้นี่แหละก็เลยอยากป่นครับ ช่วงนี้ผักผักไอ้บ้านนอกบ้านเฮาเนี่ยมันมันหลายนะครับไทยบ้านผู้เฒ่าเพิ่นปลูกก็เลยมีขายนำตลาด มีทุกมื้อครับพอทุกคนเห็นก็เลย อยากกินครับก็ป่นนั่นแหละนะครับพี่น้อง <laughs> หมดครับโอ้ยนางถือมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาครับมาแซ่บกับพ่อนุคุณเลย นี่ครับ คำนี้ครับ อืม อืม แม่ระบบเนี่ยหมดพี่น้อง บริเบิ้งอ่ะ เย็นนี้ เย็นนี้ง่ายเด้อเนาะ <laughs> นี่ครับ กินนะแซ่บครับ กินข้าวยามใดเลยคิดฮอดบรรยากาศ เกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนาเนาะ พักเที่ยงมาก็มากินผักแก้ม ป่นปลาแหน่ลาบปลาแหน่แล้วแต่ พ่อแม่เพิ่นสิเฮ็ดสู่กินนะครับเนาะ อืม ลืมบอกครับพี่น้อง เอาส้มเนื้อมาแก้ม สามห่อครับ มดก่อนเพราะคุณละบาด แม่นละบ่ มดงามอย่างดีครับบ่ย่านคนนะมดอันห้านะ <laughs> ตายพ่อน้องคุณ เอ้า อยู่กันไปก่อน อย่าเพิ่งกวนกันเดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวรอบมันก่อนพี่น้อง กินส้มมาแก้มพี่น้องพี่น้อง เอาส้มเนื้อมากินแก้ม โอ้ <laughs> นี่น้อยมันจะไปตองนะ เอากิน ขึ้นกินแก้มบันกินไปตองส้มมันเด้อหมดเด้อ โอ้ส้มเจ้านี่แหม่ เอาพี่น้อง <laughs> บักพริกพ่อคุณอยู่ใส่ละบัดนะ อืม ไปกันได้เลยครับ นิ่งๆไว้ <laughs> มันจังบ่บ่กัด คนแสบเนาะ อืม สุดยอดสะเดาครับ ขม <laughs> ขมจนแซ่บนะครับเนาะ อืม อืมหมดอย่ากัดกันเลย ลมเย็นครับพี่น้อง อืม เอ้า ดอก อืม ดอกไม้ ด้วยตายตายตายพนคุณหมดกวนละ อืม ป่นปกติกะ ซื้อแต่ ร้านข้าวแกงเนาะป่นถุงนะครับเนาะ สิบบาทยี่สิบบาท มันก็ ก็ว่าแต่เป็นป่นนะครับแต่มันก็รสชาติก็บ่ถึงเฮาเฮ็ดเองครับ <coughs> แม่ค้าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดมาขายเนาะ รสชาติก็สิบ่ถึงนะครับเนาะ เฮ็ดป่นเฮ็ดกินเองสิมันถึงครับ บักพริกก็ฮอด เผ็ด มักเผ็ดแบบใดก็ใส่เข้าไปครับ โอ้สมเจ้านี่เฮ็ดน้อยแท้วะ <laughs> ซื้อคิดอยากซื้อมาแก้มนะเมี่ยง อืม โอ้ ก็เผ็ดแซ่บ จะได้หน่อย <laughs> อืม อืม น้ำปลาแดก <coughs> แนะนำเป็นน้ำปลาแดก ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะบ้านๆครับแซ่บ ปรุงครับ เพิ่มแต่ความนัวซื่อๆครับ คนคุมบ่ใส่หยังเลย น้ำปลาแดกกับผงชูรส สองอย่างครับ แซ่บเลย กระเดาเห็นกันเป็นแต่แซ่บก็เลยซื้อมาครับพี่น้อง กินได้คำเดียวแหละขมข้าวโพด <laughs> สุดยอด แม่เพิ่งก็บอกอยู่ ต้นนี้ขมคักเด้อล่ะ ลูก <laughs> เอาไปลองแม่เนาะ อืม อืม เขาเหี้ยมือ อืม <coughs> บุกกวนผมละ เพิ่นได้ห่อส้มไป กัดห่อส้มละ มดงามครับ มดดำ บ่ย้านคนนี่มดอะนะเนาะพี่น้อง <laughs> แฮงไปอันนั้นกับมันมันแฮงลุม เก่งขนาด ส้มกระแซ่บพี่น้อง การซื้อส้มต้องซื้อแบบร้านขายดีๆนะพี่น้อง มันจะบ่เก่ามันสิส้มโพด <laughs> เฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดใหม่เฮ็ดตลอดแซ่บ อืม อืม <coughs> อืมเงียบปาก <coughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เฮ็ดแปะๆครับ คุยปน คำขับเปๆเนาะ อืม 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 อืมปลาดุกมันมันครับ ป่นปลาผมว่า ผมมาป่นปลาดุกนะครับ มันดี ถ้าบ้านเฮากับอีกนึงกับปลาเข็งเนาะตัวอย่างงี้มันมัน <coughs> แต่สีเหี้ยไปแล้ว เนาะ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ หมดกับกวนนะเฝ้าอยู่ <laughs> หมดกับกวนพี่น้อง <laughs> โอเคครับมื้อนี้พ่อน้องคุณก็ได้ ป่นปลาดุกเนาะ แก้ม สมเนื้อครับ แล้วก็ลวกผัก ไอ้ลวกไอ้หมักน้ำเนาะ ผักกาดหินผักกาดน้อยมาครับมากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณขอบคุณเราครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณ อืมเลย ขอไปครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณคือเก่าครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆพ่อน้องคุณเนาะ แต่มื้อนี้พ่อน้องคุณขอตัวขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ